สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Sugar Channel
Sugar Channel
วันนี้นะคะเรามาจัดที่นอนกันนะคะทุกคนนี่ พวกนั้นไม่มีอะไรทำเนาะมาจัดที่นอนเล่นกันเถอะ ก็ไม่มีอะไรมากตอนนี้ก็เพิ่งจัดไปแล้วก็นึกได้ว่าเราต้องทำคลิปไงเรา <sighs> นี่ด้านหลังจัดแล้วส่วนหนึ่ง เดี๋ยว เอาลงเขาไม่ได้จ่าย อันนี้ด้วย โอเค เขาไม่ได้จ่ายนะมีอะไรไหม ที่เขาไม่ได้จ่ายอ่ะ โอเคไม่มีเนาะ โอเคนะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยมา
ไม่ต้องมายุ่งออกไปไกลๆให้แต่ความรัก ฉันหลงรักแกไปแล้วนะไม่ยกให้ใครก็มีแค่แกคนเดียวครับยกให้ทั้งใจใครเขาถ้าไม่บอกเขาไป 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 ฉันหลงรักแกไปแล้วนะไม่ยกให้ใครก็มีแค่แกคนเดียวครับ
โอเค ผ้าก่อน ผ้ารู้จักผ้าไหม ผ้า เปิดไฟโอเคยังพอได้อยู่ ทุกคน ติดผ้าได้อุ้ย พับอิดอยู่นี่ อย่าล็อกไม่เอา ไม่ต้องล็อก โอ้ปิดแล้ววิ่งหนีสิ แม่ดา แม่ดา นี่ทุกคนได้แล้ว เป็นผ้าห่ม ก็พับ ให้มันน่าดูหน่อย โอ้ทุกคน เหนื่อยมาก ไม่มันก็ไม่ได้เชิงว่าเหนื่อยอะ เดี๋ยว เอาไปตรงนี้แล้วกัน แล้วทุกคน ไปขโมยหมอนมาทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน นี่เสร็จแล้วทุกคน ก็มีแถม pop it ด้วย เรามาแถมกด pop it ฟินๆกันดีกว่า โอเคทุกคนเมื่อกี้เราพักกด pop it แป๊บนึงก็มาไปเกือบ ครึ่งชั่วโมงแล้วล้อเล่นล้อเล่น ครึ่งนาทีก็บอกเถอะ30 วิประมาณ30 กว่าวินี่แหละ นี่ มันไม่ยุบให้ นี่ทุกคนรู้ได้แล้วเนี่ยนี่ก็จะเป็นผ้าห่มนี้ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ เราเอากล้องหลังให้ดู นี่นะทุกคน นี่ก็จะเป็นผ้าห่มโอ๊ยทำไมกล้องหลังไม่ค่อยมีเสียงเลยวะ เพิ่มเสียงก่อน นะ มืดมากอะ เหมือนกับไม่เปิดไฟเลยปะ <laughs> นี่ก็จะเป็นผ้าห่มนี่ผ้าห่ม นี่ก็เป็นเตียงเป็นผ้าปูเตียงนี่ก็เป็นหมอนตรงนั้นก็เป็นไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ <laughs> อยู่ต่อกล้องหน้าต่อเหอะค่ะ
ช้าๆจะได้ไหมความรักของเธอมันเข้าตาฉันชอบเธอแล้วเธอรู้ไหมจะเอายังไงก็ว่ามาอย่ามัวชักช้าจะได้ไหมความรักของเธอมันเข้าจะได้ไหมความรักของเธอมันเข้าตาฉันชอบเธอแล้วเธอ